Test กล้องของคุณภาณุนะคะ แจ้งไว้ปัญหาตามนี้เลย ว่า ขึ้นออฟไลน์บ่อยๆ แต่ว่าทีนี้ลูกค้าไม่ได้ส่ง Air Card มาให้หนู test ด้วย หนูก็เลยต้อง test กับอ่า Wi-Fi บ้าน โดยที่ในระหว่างที่ test ก็คือเสียบ อ่าอะแดปเตอร์ คือหนูแจ้งก่อนว่าเวลา test อะหนูปกติแล้วถ้าถ้าหนูเป็นคนรับเคลมเนาะ หนูจะแจ้งลูกค้าว่าให้ลองเปลี่ยนสายชาร์จ เพราะว่าสายชาร์จที่แถมไปกับกล้องอะมันเป็นของแถมอะค่ะมันจะแบบ มันจะไม่ได้มาตรฐานเหมือนพวกสายสายโทรศัพท์แบบนี้เนาะ แล้วหนูก็เลยชาร์จเสียบไว้กับคอมแบบนี้เลย เท่ากับว่ากล้องอะมันจะเปิดปิดตามเวลาที่หนูเปิดปิดคอมนะคะ ก็หนูเปิด test ไว้ สาม วัน เมื่อวันซืนเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ ดูข้อมูลย้อนหลัง ก็จะดูตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะคะ คือวันแรกที่ได้รับเครื่อง รับรับเครื่องแล้วก็เริ่ม test ตอนช่วงประมาณเกือบห้าโมงเย็นนะคะ เปิดคอมทิ้งเอาไว้ จนถึง ช่วงนี้นะคะ ประมาณเกือบตีหนึ่งของวันที่ สิบสี่ แล้วก็ปิดคอมยาวมาเปิดอีกทีหนึ่ง ช่วงเกือบสิบโมง เออขอโทษค่ะ เป็นช่วงสิบโมงกว่า แล้วก็เปิดทิ้งเอาไว้เลยจนถึงน่าจะประมาณตีหนึ่งวันที่ สิบสี่ น่าจะเปิดทิ้งไว้ ก็จะต้องมาดูต่อวันที่ สิบห้า นะคะ อ๋อเปิดทิ้งไว้จนถึงประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบ ได้ แล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็มาเปิดอีกทีวันนี้นะคะ ช่วงเช้า ก็จะเป็นช่วงนี้นะคะ ประมาณ เก้าโมงครึ่ง จนถึงเวลาปัจจุบันนะคะ ก็คือบ่ายสามกว่าๆนะคะ กล้องไม่หลุดการเชื่อมต่อเลยนะคะ เบื้องต้นเลยในส่วนของการออฟไลน์ ไม่ได้เป็นที่กล้องนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ โทรศัพท์หนูเปิด test อยู่ ตัวสินค้าก็จะเป็น คิว อาร์ code นี้นะคะที่ส่งมาเคลม ก็คือที่ลูกค้าแจ้งว่าเช็ค Air Card แล้วใช้งานได้ปกติ ในส่วนนี้ตัวแปรของปัญหาที่ลูกค้า ที่ที่ที่มีปัญหาเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกค้าไม่ได้ส่ง Air Card มา เพราะฉะนั้นหนูจะไม่ได้ test ในส่วนของความร้อนของอุปกรณ์ เพราะว่าถ้ามี Air Card อะความร้อนของกล้องอะมันจะมีเพิ่มขึ้นจากจากการที่เราใส่ Air Card ไว้ตรงนี้ตลอดถูกไหม ทีเนี้ยพอลูกค้าไม่ได้ส่งมา กล้องมันก็เลยรับสัญญาณจาก Wi-Fi บ้านโดยตรง มันก็เลยไม่มีปัญหาในการหลุดการเชื่อมต่อเลย ก็คือ หนึ่ง ปัญหาที่สายอะแดปเตอร์ สอง ปัญหาที่ช่องเสียบ Air Card ที่ตัวเนี้ยคือคือที่ test เนี่ยค่ะ คือตัวกล้องอ่ะมันปกติแล้ว ทีเนี้ยสิ่งที่หนูจะต้องหนูจะต้องเอาเครื่องเนี่ยกลับส่งกลับคืนลูกค้า ซึ่งลูกค้าแจ้งว่า Air Card ปกติ อันนั้นดีแล้ว แต่ว่าลูกค้าจะต้องนำเครื่องนี้กลับไป test ใหม่ในส่วนของลองเปลี่ยนสาย แล้วก็ลองหาอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์แยกนะคะ แต่ว่าอะแดปเตอร์แยกเนี่ย ในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะคะในส่วนของกำลังไฟต้องเป็นต้องเป็น หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า แอมป์นะคะหนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เอ เท่านั้น ไม่มากกว่านี้นะคะ ถ้าแบบ สอง เอ หรือ สาม เอ ใช้งานไม่ได้นะคะ แล้วก็มีแบบนี้แยกไว้ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เอ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็เสียบ Air Card แยก โดยที่ไม่ต้องมาเสียบที่ด้านหลังตัวนี้นะคะ เพื่อเพื่อเช็คการใช้งานว่าถ้าเราแยกตัวตัว Air Card ออกจากกล้องแล้วอะตัวกล้องจะยังใช้งานปกติไหม อันนี้นะคะลูกค้าต้องลองดูเนาะ เพราะว่าในส่วนนี้ทางเรา test ตัวกล้องแล้ว มันไม่มีปัญหาตามที่ลูกค้าแจ้งก็คือเราต้องส่งตัวเดิมกลับคืนให้ลูกค้านะคะ